อิรฟานดอเลาะ ไม่มีจังหวะให้เปิดเลยครับ จิโรธามัด ข้างในขออยู่ครับ ณรงค์ วัฒนา ออกมาด้านข้างชิโกเซียมบ้า เบรดฟอร์ด ยังเจาะเข้าไปไม่ได้ครับ วนอยู่ตรงนี้เนี่ยนานแล้วครับ อิรฟานเคาะคืนกลับมาครับอดิศักดิ์บริเนอร์ ริคาโดได้ยกมือขออยู่นานเลยครับ เพื่อนยังเปิดมาไม่ให้ได้ ปาดลูกนี้จิโร่ฮามัดหน้ากรอบเขตโทษแล้วเข้ามาจิโร่ได้ยิงเรียบร้อยเลยครับ1-0อุทัยธานีครับโอ้โห
ก็หลังจากขึงอยู่นานนะครับ จังหวะนี้ค่อยๆเคาะทำกันเข้ามาแล้วก็เป็นความสามารถเลยนะครับ ทางกิโลนฮามัดครับ แนวรุกชาวอิรักของอุทัยธานีครับปลดล็อกให้เจ้าบ้านจนได้นะครับ ก็สามารถที่จะซัดเข้าไปครับให้อุทัยธานีนั้นขึ้นนำ1-0ครับลูกนี้
กองเชียร์กดไลค์ให้เลยครับโอ้เจาะอยู่นานครับในที่สุดก็อาศัยความสามารถเฉพาะตัวนี่เลยครับพลิกเข้าไปยิง
โอ้โหจริงได้คมเลยนะครับเพราะว่าแพทริกเดโต้นั้นออกมาปิดมุมแต่ก็ปิดไม่หมดเลยครับเพราะว่าคือยิงไป มุมเสาซ้ายนี่ก็มุมดิกครับ นี่ครับพลิกเข้ามา1 2 3แล้วก็ กดยิงครับก็ลากล็อกหลบกองหลังแตะหลบหน้าประตูเลยครับ โอ้
นี่ครับแตะหลบมาได้แล้วแตะลอดขายทีแล้วยิงเสียบเสาสองเลยครับจิโรนฮามัด
ก็แอสซิสต์ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะครอสเข้ามาของเบรดฟอร์ดนะครับ ก็เปิดเรียก